สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันที่ 5 มีนาคมของทุกๆปี เป็นวันนักข่าว วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้สมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เรามาอยู่กันที่ห้องอาหารบัวหลวง มีอะไรวันนี้เราจัดงานวันนักข่าวกันค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมเข้ามาพบกับสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้านในได้เลยนะคะ
เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2568 ที่สถานสงเคราะห์คนชรา บ้านลพบุรี และสวนอาหารบัวหลวง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมมอบสิ่งของและทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้ว ที่สถานสงเคราะห์คนชรา บ้านลพบุรี และมอบโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ พร้อมทั้งเกียรติบัตรในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือวันนักข่าว 5 มีนาคม ประจำปี 2568 ได้รับเกียรติจากนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพิธีในวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ หรือวันนักข่าวประจำปี 2568 และมอบโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ พร้อมทั้งเกียรติบัตรในวันนักข่าว โดยมีนายทิวากรสงวนพวก นายกสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี เป็นผู้กล่าวรายงานประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี โดยมีบุคลากรผู้มุ่งมั่นในอุดมการณ์เดียวกัน เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประชาชน พร้อมทั้งกล่าวแนะนำสมาชิกสมาคม คณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมให้เป็นที่รับทราบโดยทั่วกัน การจัดงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายณภัทร เอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ นางสวามินี อิสระทะ ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี ผู้แทนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 1 ลพบุรี ผู้แทนจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านในจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเข้าร่วมงาน และบรรยากาศการมอบโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ และเกียรติบัตรวันนักข่าวจำนวน 14 ราย ประเภทโล่รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 5 ราย ได้แก่ 1. นายสนธยาศรีดี ผู้ดำเนินรายการสาระดีๆลพบุรี ข่าวออนไลน์ YouTube และ Facebook 2. นางสาวสุชาวดี สุขเจริญ รองผู้อำนวยการนิตยสารดาราซุปเปอร์สตาร์ทีวี 3. นายมหาชาติ พันตา นายกสมาคมกีฬาหมากรุกคนพิการไทย 4. ว่าที่ร้อยตรี วราเทพ สิริเวช รองผู้อำนวยการโรงเรียนลพบุรีปัญญานุกูล จังหวัดลพบุรี และ 5. พลโทวิรพันธ์ สมการ ประธานชมรมไทยพวนแห่งประเทศไทย และประเภทเกียรติบัตรได้แก่ 1. นางสมจิตแต่งสมุทรประธานมูลนิธิส่งเสริมอาชีพคนพิการ 2. นายสิริชัยอัมพรกรรมการหอการค้าจังหวัดลพบุรี 3. คุณกวิน ผิวเผือก ผู้จัดการธนาคาร TMB ธนชาติ 4. นางชุติมาทัศสุรินทร์ที่ปรึกษาคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรี 5. นายราม วัชรประดิษฐ์ผู้ดำเนินรายการ รู้ให้จริงกับอาจารย์ราม 6. นางปวลิสาปาตันเหรัญญิกสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี 7. นายประสิทธิ์อ่ำทองผู้สื่อข่าวพิเศษช่องเจ็ดสีจังหวัดลพบุรี 8. จ่าสิบเอกทรงยศกุลประดิษฐ์ผู้สื่อข่าวไทยสยามนิวออนไลน์ข่าวภูมิภาคจังหวัดลพบุรี 9. เด็กหญิงโชติการศรีละอ่อน นักเรียนโรงเรียนบ้านหมี่วิทยา ต่อจากนั้นประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวอวยพรให้กับสมาชิกสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรีและแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมงาน โดยกิจกรรมของงานมีการมอบสิ่งของและร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนที่ล่วงลับไปแล้ว ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านลพบุรีและร่วมรับประทานอาหารณที่สวนอาหารบัวหลวง มีการจัดฉายวิดีทัศน์ถึงประวัติความเป็นมาและกิจกรรมการช่วยเหลือสังคมของสมาคม การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์จากอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์อดีตรองคณบดีและอาจารย์ประจำสาขาประวัติศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร และสุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระเครื่อง คนแรกของประเทศไทยปี 2001 มาบรรยายในหัวข้อคำตอบที่ต้องการการค้นหาของเมืองลพบุรี และการนวดฝ่าเท้านวดร่างกายด้วยเครื่องนวดพิเศษของบริษัทโอลี่ไลท์จำกัดมาให้บริการกับแขกผู้มีเกียรติได้ทดลองใช้ฟรี ร่วมรับประทานอาหารและร้องเพลงด้วยกัน ฟังเพลงจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของจังหวัดลพบุรีคุณพลอยชมพูบ้านหมี่ มาขับกล่อมสร้างสีสันความบันเทิงภายในงานบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและมิตรภาพที่ดีต่อกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สำหรับวันนักข่าวหรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติในประเทศไทยวันที่สมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2498 โดยนักข่าวรุ่นบุกเบิกจำนวน 15 ท่าน ต่อมาสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยได้เข้าร่วมกับสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย กลายเป็นสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2542 แต่ยังคงกำหนดให้วันที่ 5 มีนาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาสมาคมและวันนักข่าวจนถึงปัจจุบันนี้ สุรเดช แก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ติ๋ม บัวทองข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แตงลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้